น้องเขายิ้มแบบ พี่ยังคุยกับพี่เขาเลยนะว่าเนี่ยแม่ค้าร้านนี้น่ารัก พี่เขาไม่เห็นไงบอกจริงเหรอกุ๊กไก่แบบ เห็นแบบขนาดนั้นเลย พี่เนี่ยมีเซนส์ไงดวงชะตามันสมพงษ์กัน วนกลับมาเนี่ยน่ารักกว่าที่พี่เห็นตอนขี่ผ่านอีกนะ ยิ้มน้องเขินน้องบอกมารีบไปเร็วๆเหอะ <laughs> น้องบอกมันหาแซวอะไรเยอะแยะ อันนี้ไปฝึกมาจากไหนว่ามันต้องปั่นยังไงหวานขนาดไหนเนี่ยหรือว่าลองปั่นเองเรื่อยๆ
เคยไปไทยเอื้อยอยู่ชลบุรีสอน
เอาเหรอ
โดย
อ๋อมีเอื้อยทำงานอยู่ที่ชลบุรี
เอื้อยเป็นคนไทยแหละ
เป็นคนไทย
แม่นเฮ็ดที่โรงงานมา
อ๋อ
ไปขายอาหารตามสั่งเขาต้องไปเจออยู่ชลบุรีสอนใหม่
อ๋อ อ๋อก็เลยสอนมาว่าอ๋อมันต้องปั่นแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะ
แม่นเคยสอน
อืม แล้วขายดีป่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
พอได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่ใช่ไหม
โดย
โอ้ พี่น้องคนไทยนะครับ FC นะครับที่ติดตามผมนะครับ อยากมากินน้ำปั่นเจ้านี้เดี๋ยวผมปักหมุดให้เลยช่วยกันสนับสนุนแต่คำเตือน เตรียมไส้เตรียมพุงให้ดีนะกว่าจะมาถึงอาจจะปั่นรวมกันก่อนที่จะมากินน้ำปั่นนะ <laughs> confirm จากพี่ที่มากับผม <laughs> อันนี้ขนาดแบบขี่แบบระวังแล้วนะดูหลุมอย่างดีแล้วยังตกมาแบบไม่ยั้งเลยนะ <laughs> โอ้โหดูน้องเขาปั่น <laughs> พี่ละกลัวแทน นี่
ต้องระวัง
คนลาวเขาจะบอกว่าย่านย่าน โอ้
บ่ได้
เป็นลูกครึ่งบอกเป็นคนจีนป่ะเนี่ย
บ่คนลาว
ลาวแท้เลยเหรอ
โดย
โอ้ยทำไมแบบหน้าออก หวานหวานไม่เหมือนคนลาวที่พี่เคยเจอมาเลย
พ่อลาวแม่ลาว
โอ้พ่อลาวแม่ลาว
โดย
ลูกออกมาเป็นจีน เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องปิดปากก็ได้นะ คือแบบเอาจริงๆนะไม่ ขี่ผ่านนะเห็นแล้วว่าเป็นแม่ค้าขายน้ำปั่นแต่ไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้ งามน้องมะลินะ
โดย
น้องมะลินะสาวงามน้ำปั่นแห่งบ้านอะไรนะ
ผาดิ
พลิต
ผาดิ
พันฮะ
ผาดิ
พาดิก
ผาดิ
พาดิก
ผาดิ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปฝึกภาษาลาวให้ดีวันนี้พี่ขอโทษพี่อาจจะ
<laughs> เลย
เอางี้ทุกคนผมขออภัยถ้าหากพูดชื่อหมู่บ้านผิดต้องขออภัยอย่างสูงตอนนี้กำลังเขินน้องด้วยนี่อันนี้ลูกอย่างเนี่ย
ไอ้มักละมุด
ฮะ
มักละมุด
ละมุด
โดย
เอาละมุดแล้วเนี่ย
โดยแต่มันบ่สุกมันไอ้ตัวสุกขายไปเบิดแล้วยังเหลือแต่
อ๋ออันนี้คือขายบ่ได้มันยังไม่สุก
โดย
อ๋อยังพฤหัสอยู่
โดยมันยังอันนี้อยู่
อ๋อมันยังวันพุธวันพฤหัสอยู่ยังไม่สุกอ๋อไม่ใช่คนละอันเนี่ยนะ มันยังแข็งอยู่แล้วมันจะสุกบ่เนี่ย
แม่น สุกอยู่
อ๋อเดี๋ยวมันจะสุกไปกว่านี้อีก
โดย
อ๋อ
ถ้าปั่นมันสิฝาด
อ๋อถ้าปั่นแล้วฝาดไม่อร่อยไม่บ่แซ่บ
แม่น แม่น
แล้วอะไรขายดีที่สุดในร้านนี้
ละมุด
<laughs> แล้วของอร่อยด้วยแต่ปั่นไม่ได้นะ ไม่มีสุก แล้วอีกนานไหมกว่าจะสุกเนี่ย เดี๋ยวพี่จะได้นั่งรอ
<laughs> ປະມານມື້ອື່ນກໍໄດ້ແລ້ວ.
อ๋อ
ເພາະວ່າສຸກຂາຍໄປເບິດແລ້ວ.
อ๋อ เดี๋ยวพี่รอมันนั่งสุกได้ไหม รอมันสุกได้ไหมนั่งรอนะ
ได้
โอเค <laughs> โอเค บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย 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 นี่ <laughs> งามจริงๆ